มาอัดละ อ่ะ เริ่มตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
ไอช่วงไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว ขยายคลิปเลยมา อ่ะอันนี้อันนี้คือตอนแรกอ่ะไอ้ด่านด่านไต ด่านไตเราเราแพ้ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะแล้วเราก็มาชนะอันนี้ อ่า เรามาชนะอันนี้อ่ะแล้วไป
อืม อันนี้วันนี้ก็แฟร์ๆกันอยู่แล้วไงเนี่ยแฟร์ๆกันอยู่แล้ว
อ่าพอมานี้อ่ะพอมานี้อ่ะเรา
เอาประมาณนี้อ่าดูดู
มาดูอันนี้อันนี้เราอันนี้ตอนตอนที่เราค้างตอนตอนตอนที่ตอนที่บีทบีทค้างกันทีมเราค้างกัน
อืม
อ่าอันนี้อันนี้ก็คือ
อยากจะถ้าดูไม่ชัดมีอัปโหลดอยู่มีอัปโหลดลง YouTube อยู่
อืม โอเคอันนี้คืออ่านให้ดู แล้วก็ อ่า ดูดิ อ่าดูแล้ว
มันหล่นกันเห็นปะล่ะหล่นกดกันไม่ถูกเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม เออเห็นไหมล่ะ เนี่ย
เนี่ยมันค้างเห็นไหมเนี่ยวิ่งไม่ไป
เออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไม่ไปเห็นปะจ้าจ่าเลย
เนี่ยวิ่งไม่ไปเนี่ย
ไม่ไปเนี่ย
เนี่ยยังไงก็ไม่ไปเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปว่าอันนี้มันปิดอยู่เออเอาดิ
เอาดิ
มันไม่ไปอ่ะ
มันยังใสอยู่ยังยังมียังมีให้ดู มีให้ดูไปไม่ได้จริงๆเนี่ย
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคอคอไปนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ่ะ เรา slow เลยนะ slow เลย
เอาเอาเดี๋ยวเอา ปึ๊บ มันไปไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออไปไม่ได้จริงๆนี่แทบ slow เลยนะ เนี่ยเราไปละอ่ะ ปึ๊บอืม เห็นไหมบิดบิดค้างอยู่ข้างหลังเห็นไหมล่ะ
มันวิ่งไม่ได้ก็เห็นอยู่ว่าวิ่งไปข้างหน้าเห็นนะวิ่งไปก็เด้งกลับ
เออ วิ่งไปมันก็เด้งกลับ อ่าอ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้อ่ะจะได้รู้เดี๋ยวเราจะเราจะได้กอกอถูก เนี่ยน่าจะน่าจะตรงนี้มั้งไหนปะอ่ะดูดูดูเนี่ยเห็นปะอ่ะเด้งแล้วนะบิดบิดเด้งไปแล้วอ่ะ slow
พอหยุดปุ๊บ
ปุ๊บอ่ะเนี่ยไปไม่ได้ไปไม่ได้อ่ะ
อ่ะปุ๊บ อ่ะดูดู
เนี่ยไปแล้ว
เอาเลยครับ มึงใส่รองเท้าแดดขนาดนี้กูคงจะหยุดกลางอากาศได้หรอกมั้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออคงอยู่เนี่ยไหนไหม
เนี่ย ดูดิ เห็นไหมกูไปไม่ได้เนี่ยจะเอายังไงเนี่ยติดด้วยเนี่ยเอาติดขอบด้วยเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
เออ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยติด เออ เกตแม่งเลย
ให้กูไปยังไงนะ
เออ อ่ะแล้วก็ stop ก่อน อ่ะ stop ไอเออ stop มาดูนี่ มาดูตอนที่อยู่ฝ่ายน้ำเงิน เราก็ยอมให้ฝ่ายน้ำเงินอ่ะช่วงนี้เขาคัดตรงนี้ไป
ใช่ยอมเออมันขอไอ้มันมันขี้โกงไงบอกไม่ถนัดอาจจะไม่ถนัดโอเคไม่เป็นไรเราเสียเปรียบเราย้ายไปย้ำกันได้
เออ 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 เออเราย้ายไปน้ำเงินได้เออแล้วเราก็ชนะ มาดูกันนะลองดูลองดู
มาดูช็อตช็อตสุดท้ายอ่ะตอนที่มันกดอ่ะแล้วมันบอกว่ามันค้างอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะตอนนี้เอ้ยเอาต้องต้องต้องเอาต้องเอาตอนอันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ตอนที่มันเริ่มตั้งแต่แรกๆอ่ะ อ่ะ ดูด้วยกันเลย กอคลิปใหม่กอกอคลิปหน่อยแป๊บนึง อืมกอหน่อย นี่นี่นี่ดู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  อันนี้อะไรวะอันนี้คืออะไรวะเมื่อกี้
เอาก็ดูเอาเนี่ยมันคืออะไรอ่ะย้อนกลับดิย้อนกลับนิดนึง
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องย้อนไกลๆนี่นี่อ่าเริ่มตั้งแต่นี่เลย
ย้อนกลับ อ่ะตั้งแต่เริ่มเราวิ่งเลยอ่ะเหมือนเราวิ่ง
อ่าเนี่ยอ่าเหมือนเราวิ่งอ่ะ ดูนะดูนะดูให้ดีดูให้ดีอันนี้อันนี้อ่าอันนี้ไปอ่ะ ไปเท่าไหร่ อ่าไปอยู่ไปอยู่อ่า ลง แล้วก็เปลี่ยนมาสลับอันนี้ อ่าอ่าดูดูดู เดี๋ยวจะ slow ให้ดูเลยเขาบอกว่าต้อง slow ภาพใช่ปะ
อืม
บอกต้อง slow อ่ะแบบเร็วเกินดูไม่ทันได้
ดูไม่ทันได้สโลว์ให้ดู
ได้ slow ให้ดูมา slow ตั้งแต่ตรงนี้เลย
จะจะได้รู้ว่ามันจะได้รู้ว่ามันไม่ได้แหลกไม่ได้กระตุกอะไร
เออดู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 นี่นี่ดูนะแล้วดูแล้วดูตรงนี้ดูดูดูฟันเฟืองดูฟันเฟือง
ปึ๊บ ปึ๊บ ดูปกติเฟืองมันต้องไขเฟืองมันต้องไขก่อน
มันต้องไขแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดู
เนี่ยยังยังไม่ทันได้เปิดเลยเนี่ยมันไปแล้วเนี่ยมันไปยังไง
อ่ะ เออ
ยังไม่ทันได้เปิดเลย
เออ แล้วก็มา
ปกติเฟืองมันต้องเฟืองมันต้องไขหมุนประมาณกลับหลังอ่ะหลายรอบอ่ะประมาณ หมุนประมาณครึ่งรอบมั้งมันถึงจะเปิดอ่ะเฟืองอ่ะ
อืม แล้วก็ดูแล้วก็ดูช่วง
มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
นี่ดูดูช่วงนี้ดู
กระตุกอะไรเลย
อืมดูดูช่วงนี้นี่นี่นี่
อ่ะดูตรงนี้ดูตรงนี้เอาดูตรงนี้เอา
เด็ด
ไหนวะที่มันปล่อยมาเนี่ยคืออะไรวะ นี่คืออะไร
เนี่ยโดด
อ่ะแล้วบอกถ้าเป็นไก่ถ้าเป็นไก่เหรอ ไหนว่าไก่มันเหยียบหัวไก่ไปเหรอไหนไก่อะ
เออ
มันก็ปล่อยมาเป็นแถบอย่างเงี้ย
เออ ไหนวะเออ โอ้โห อ่าอ่าอ่าเราเราก็มีอีก
อันนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะขนาดเสียเปรียบแล้วยอมแพ้มาอยู่น้ำเงินแล้วอ่ะ
อ่า
ยังไม่ชัดเท่าไหร่อย่าดูอันนี้น้องนะ
อ่าอ่าใกล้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 ถึงแล้วบอก เราจะได้ slow slow ยังให้ให้ถ้า
ยังยังยัง คือเหยียบแท่นสี่คนเนี่ยเห็นชัดเจนเดี๋ยวรู้
อืม
เดี๋ยวรู้ จะบอกมึงแล้วมึงบอกว่ามึงพูดมาได้ยังไงว่ามึง ว่ามึงแบบ ค้างอะไรอย่างเงี้ยมึงพูดมาได้ยังไง
เออ
บักบักส้นตีนพ่อมึงไงไอสัตว์
เนี่ยเดี๋ยว bug เหรอเนี่ยนี่เขาเรียกว่า bug เหรอวะเนี่ยดูดูดู
เดี๋ยวรู้อ่ะเดี๋ยวรู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูเพื่อนมึงข้างหลังอ่ะมึงไม่เห็นมึงมึงมีบั๊กอะไรเลยถ้ามึงบั๊กกับเพื่อนมึงมึงจะตามมาได้ไงถ้ากูแบบกูบั๊กเมื่อกี้ก็ใช่ดิเฮียกูตามไม่ได้อะ
เออ เออ
อ่ะเนี่ยพอกดปุ๊บอ่ะเจม slow เลย
อ่ะ
slow motion ช้าๆดูนะดูช้าๆนะ
เนี่ย slow เนี่ย slow ละ slow ละ อ่ะ slow แบบ
มึงยังไม่มาเหยียบนะแล้วมึงบอกว่าบั๊กนะถ้าบั๊กมึงกดได้ยังไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยอ่ะอันนั้นมันเหยียบไม่ถูกเนี่ยไหม
อ่ะ จะไม่ถูกเลยเนี่ยเอามึงเหยียบเลมอีกมึงจะติดให้มึงไหมล่ะ
เออ
เอาเอาดิเอาแล้วมึงก็เลื่อนมาอีกหน่อยนึงดิเอาอ่ะเหยียบ
เออ
ติดแล้วมึงเสือกไม่วิ่งแล้วมึงบอกแล้วมึงบอกทีมกูว่าอะไรแล้วมึงบอกเขาเขาว่าอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองปรับปรับปรับเป็นพันแปดสิบแป๊บนึง มันอาจจะเห็นตัวอักษร หรือเปล่าวะ น่าจะ
เหี้ยแพ้ก็แบบแพ้รู้รู้อยู่ว่าไม่แบบไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูบอกให้นะไอตัวที่มาหลังนะกูพากูพูดได้ตรงๆนะเพราะกูเล่นสายวิ่งมานานมากอ่ะกูพูดได้ว่ามึงไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบที่มึงเคยสมัครเล่นทีมด้วยกันน่ะมึงต้องเล่นแทนกันไม่กันสักอย่างอ่ะเพราะจังหวะมึงไม่เป๊ะเหมือนพวกกู
ดูดิ ดู
ถ้าซ้อมกันมามันมันต้องมันต้องรู้ถ้าซ้อมกันมามันต้องรู้ มึงอ้างไม่ได้หรอกว่ามึงมาคงมาค้างอ่ะ
เออ
ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันตั้งแต่ตั้งแต่แรกมึงแล้วอ่ะ
เนี่ยเราถ่ายพันแปดสิบไม่รู้จะเห็นตัว
เนี่ยมึงโดนเอาอ่ะมึงโดนเอาโดนเอามึงบอกมึงค้างมึงอย่ามาอ้างไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวดูดิเนี่ยโดนเอาโดนเอาอย่างเงี้ยนะ
ตั้งแต่มึงเปิดตั้งแต่มึงเปิดแท่นแล้ว
เนี่ยเหรอ
มึงย้ายมาอยู่สีแดงทีมกูไม่ได้อะไรนะพวกกูก็ย้ายกลับไปน้ำเงินได้
เออ
พอพวกกูย้ายกลับไปน้ำเงินมึงมึงทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ปัญหาเยอะเดี๋ยวมึงเจอกูนะบอกให้นะกูไม่เคยกลัวมึงนะ
เออ
เข้าไปดูได้นะ Facebook กลัวหนึ่งการเวลาที่เคยรักกันมึงเข้าไปดูได้นะ
ตามนั้น อืม
ทำตัวเป็น werewolf รอวันหอนในหาล่า
เฮ้ย นี่คลิปนี้ก็อยู่กำลังอัพด้วยต้องห่วงเนี่ย
ครับเลยเนี่ยที่พูดไปเนี่ย
เนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยเราก็เล่นของเราเนี่ยนะอ่ะไปอ่ะไปอันเนี้ยเนี่ยอ่ะมันเปิดมันอ่ะมัน
อันนี้นี่คือถ่ายยังอันนี้ถ่ายยัง
มันมันเนี่ยมันเปิดก่อนเราเห็นปะมันเปิดก่อนเราเห็นปะ
เกมถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง เนี่ยเห็นปะมันเปิดก่อนเราเห็นไหมเนี่ยเรา
อันนี้ย้อนกลับมาใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือคลิปที่เรากำลังจะอัพ
อ่า อ่ะกดไปปุ๊บ อ่ะ
เนี่ยเราก็เล่นของเนี่ยเดี๋ยวดูดูดูส่วนของเราไม่อันเมื่อกี้คือมันถ่ายพีโร่ถ่ายส่วนของเขาไง
อ่ะ ใช่ใช่อ่ะมาดูของเราถ่าย
อ่ะ
แล้วก็วิ่งปกติของเราอ่ะเนี่ยวิ่งปกติของเราเลย
เออ เนี่ยแล้วมันก็พิมพ์เห็นไหม
มึงตามไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมึงตามมึงตามไม่ทันแล้ว
อันเนี้ยอันเนี้ยคือแพ้ไปแล้วเข้าใจปะเนี่ยเราชนะไปแล้วเนี่ยเราเข้าไปแล้ว ดูเนี่ยเราเข้าไปแล้วอันเนี้ย นี่ดูเหอะ
อะไรวะ
เออ อืมส่งส่งท้ายด้วยจะพูดอะไรดี
ปัญหาเยอะอะมึงเจอกูที่งานเกมไอ้สัตว์
อืม
ตบหัวเรียงตัวเลยไอ้เหี้ยทำเป็นเก่ง มึงเก่งมึงเก่งมึงเก่งให้มันให้มันจริงไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงเก่งเล่นแบบนี้ ควายแข่งก็เอาคนอื่นเขาลงแทนไม่มีสมองไงควายกูก็ไม่ได้บอกว่ากูเก่งอะไรนะกูก็เล่นธรรมดาของกูเนี่ยแหละกูไม่เคยไปท้าใครแข่งนะ
อืม
โหอะไรที่มันเกินไปมึงก็ยอมรับดิมันเกินไป มึงใส่ร้ายเขาไปเรื่อยอ่ะพวกมึงอ่ะ
อืม
จะต่อยกับกูเรียงตัวมาเลยก็ได้นะงานเกมกูไปแน่แหละสัตว์หนึ่งการเวลามึงเจอกูได้
มา อืมเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันไอ้สัตว์
อืมมาแค่นี้แหละ